สามีเป็นคนขี้เกียจแล้วก็ชอบดื่มขับรถชนได้ทุกเดือนเพราะว่าเมาแล้วขับพอหลายครั้งเข้าพี่ก็ ไม่ไหวพี่ก็คิดว่าพี่เลี้ยงลูกคนเดียวดีกว่า
เราจับได้แล้วว่าเขามีคนอื่นนั้นมุกเลือกเองละกันก็เคยเลิกไปเลย
กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นแหละหาเงินเลี้ยงลูกจ่ายค่าเทอมลูก
ค่าใช้จ่าย อืม
ปัญหาเรื่องเงินก็คือปัจจัยหลักแล้วเราก็รู้สึกว่า มันจะแก้ยังไงเราหาทางออกไม่ได้
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากค่ะเราเลี้ยงลูกไปแล้วเราทำงานไปด้วยทำทุกอย่างเลย
พี่ขาย บี เอ็ม เลยแล้วพี่ซื้อซื้อรถญี่ปุ่นพี่คิดว่าพี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วพี่ต้องประหยัดพี่ก็เลย หางานสุดฤทธิ์เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมลูก
อี พี นี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องรูปแบบของครอบครัวกันครับ แต่เป็นครอบครัวแบบแม่เลี้ยงเดี่ยว มาดูกันครับว่ารายการดีต่อใจจะช่วยคลายความทุกข์ใจของคุณแม่ร่วมรายการในวันนี้ได้ยังไงบ้าง